น้ำมันมัด
บ่ได้ก้นเงี้ย
โอ้เลยอยู่ในตั้นตีเลย
ต้นเลยได้ที่ให้เบิ่ง ลึกขึ้นได้ นี่ก้นบักลึก ลึกขึ้นได้นี่ เปิด
เนี่ยเปิดให้มันกองขึ้นมันเนาะ ไปงอนเลย ปัดปัดอาหารออกดีๆ มันลอยลงมานั่นเลย
อ่านี่ผมดัง
ระวังเวลามันเขาบนเราเราเขาเสื้อเรานี้มันมันกัด
โอ้เขานำจากหัวเนาะแม่เนี่ย
อ้าว ตอนนี้มาลาพึ่ง <laughs> เดี๋ยวหันพึ่ง
โอ้เห็นบ่
ใส่แฟลช
หูไปก็ได้หู บนหูไปก่อน มัดทำไม
น้ำมันมัดใส่ แล้วก็เก็บวางยาสลบ เนาะ วางยาสลบก็คือนี่ สุดยาสลบ อันนี้สุดยาสลบ พื้นบ้านเนาะยาก็ย่อกันยุง
สองเบอร์เปิด
นั่งคง ดูนอกไปนอกนั่งเลยเนาะ
เบิ่งมันหึงมันหมิ่น
เอาเลยมันตั้งละ ว่ามันออกมานอกทุกพ่อเหรอ ข้างข้างข้างรถ ซับนี่ โอ้จ้องไม่อีกแล้วนะ
ไปให้ได้ เออฟ้าต้องครับ ตามมันตามเลย
รู้หรือเปล่า
พอนี้ไปใช้
เจ็บคน โอ้โห มันหนักเปียกมาแล้ว
คู่มาคู่มา
โอ้ยจะบริลางอยู่
ไม่ย่าง
เอาเข้าไปได้
คักเป็นเขานำใช้บัน
น้ำอยู่ไหนเห็นบ่
เนี่ยเนาะ
น้ำมันนี่
ดีดี น้ำยาลงมานั่นนี่
อ่านี่เขาดัง
ระวังเวลามันเขาบนเขาเราเขาเสื้อเขาเรานี้มันมันกัด
เขานำจากหัวเนาะนี่เนี่ย บอกเขานำจากหัวเห็นบอกหัวจีนะ
จับใจ ได้อะ
นี่จริง เนี่ย
นะมันเห็นเถื่อหัวในเห็นเถื่อ
ห้องเดียวห้องเดียว
นี่เขานำ กับแขกกับค้ากันแน่
เสื้อข้างบนเลยลูก
ใส่นำ
สุดละมึงยกไป สุดเลยป่ะ เออขุดหน่อยเนาะ บ่มีใน
กูเฮ้ยกูพอนี้นี่ สุดแล้วมึง
แต่มันมีขนาดนี้ ว้ายนั่นเนาะบนหัวนำมันนะ ว่าเดียวเลยพี่ ใส่ทุกอย่างใช่ไหม
ตกลุมละตกลุมละ ว่าแต่บ่มันถึงข้างมันนะ
เอ้ยไปเรียน
ยากใช่ป่ะ
พอมันนี่
กลับมาเป็นยา เอาคนเลยเนาะ นะวันนี้มากับแค้นกูเหรอ บ่ตัวตัวได้มันติดไหนก็ออกเลยกันแล้ว มึงปัดเอามันมันห่างๆเลยแม่ ปัดห่างๆเลยปัดให้มันยึดหัวนำเลยอะไรจึง เอา มันเอาตัวหัวตัวติดหัวนำต่างหากเลย
มันน่ะมันห้อยเฮิงเหี่ยให้บ่
ก็ยังว่าบ่มึงปัดห่างมันเนี่ย
โอ้วัดเอาหยา
มันเอากัน
บ่ไล่มันมัน
มันเอามึงก็เอาทุกอย่างรูคู่ตรงเลย บ่เลย
ฮะ ไงที่ก็ได้ ฮะ
อะไรเงี้ยนี่ไงปักเลย
มึงไหน
นี่ตัวมันเนอะ จับอย่างนี้เลย
โอ้ยใช่นี่ ต้องได้
เออเอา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 ใส่ยัง มาข้างยางพี่
เออมึงอยากสนามหนึ่ง
เอาทุกอย่างใส่น้ำก็ได้
บ่สอตี
จังหวะ
มึงจะจับไปที่ไป
เอ้ย
จับไปต้นจับต้นจน
ผมดับไว้แล้วใส่เพชรเอา เอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันอยู่ไหนพุ่นน่ะ มันแม่มันไล่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่ยังพึ่งบังไงอยู่พุ่นน่ะ โอ้ มันเอาหางออกเลยคู่ตวงเลยรูปเลย มันเอารูปเอาหางมันน่ะ ตัวมันห้อยน่ะเอารูปนะ
อุ้ยห้ามเอ้ย
หมา เงินทิ้งที่เก่า เอาคือก้นมันก้นดิมันคือบ่แม่นก้น มันสดซื่อ
ดูดไปไหนเนาะดูดไปเข้าไปไหน อันนี้มันใช่เอาไป
ตรงเลยรูปเลยว่ะ เอามาไม่อันเก่าก็สิเอาจะไปต้ม ต้มเม็ดขี้ผึ้งเฮ็ดผัดกิน อันเก่าก็จุดมาแล้วแหละ
ต้องเราลูบใช่
เฮ้ย เอาบ่หั่งเอาก่อน
เบิ้ง เอาก้อนเนี่ยเบิ้ง
ก่อนเอาก่อนเอาผมย่างใส่เนาะ
ย่อง
อืม
ย่างใส่แล้วดูใส่
มันจะมีเออขี้หวนที่ไหนเนาะได้เนาะยามันเบิ้ง
อืมอืม ตัวไล่ไว้ตัวนั้นมันตอนนั้นนะก็ มิดซ้อมลงกันเลยนะ มันไม่มันจับมันมีอะไรที
ปิดเดี๋ยวก่อนนั่นมัน
นิดหน่อยนึงใช่แล้ว อืมปาดออก จับบัดอื่นบ่ว่านะมันจับคิวกันหมดเลย จับคิวกันบ่ให้จับเลย
ไหนมันให้ไง
เออ
มุม มันน่ะมืดบ่
นี่แม่น อืม
ให้มันน่ะมืดเอาตี
อืมแม่นละ
ห้างใส่เงี้ยเนาะ
ห่างตรงห่างๆสิเนี่ย
มืดแล้วบ่ไปนั่นไง
เอาเอาเอาห้องย่างนี่
โอ้บ่ได้เลี้ยงมาหน่อย
เอาห้องย่างซุปนี่ก่อน
บ่บ่คู่ตรงนี่ เปื้อนเลย
ซ้ำบ่โอ้ยโน่
เล่น
เอาไปเล่นเล่นเล่น
มาเล่น ห่างแรกหกปี พี่น้องเอ้ย
ส่งคนใส่น้องลูก เกเลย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 
มันซ้ำอย่างเงี้ย